สำนักวิจัยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นความคาดหวังนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร ภายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาผู้ตอบแบบสอบถาม หนึ่งพันห้าร้อย คนครับจากทั่วภูมิภาค โดยผลสำรวจนะครับ เห็นว่าคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยประชาชนพึงพอใจ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่พึงพอใจ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และไม่มีความคิดเห็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยหลังจากนี้ครับรัฐบาลใหม่ควรต้องเร่งแก้ไขปัญหาด้านใดบ้าง ผู้สำรวจเนี่ยระบุว่าควรแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ค่าครองชีพแพง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ เชิงโครงสร้างและความเสมอภาค ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แก้ปัญหาด้านการศึกษาปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับผู้เรียน สิบเก้าจุดเจ็ด ครับ และช่วยเหลือเกษตรกรดูแลราคาพืชผลทางการเกษตร สิบห้าจุดหก และอะไรคือจุดโดดเด่นของนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้คำตอบคือบุคลิกภาพที่ดี รูปร่างการแต่งกาย สามสิบเจ็ดจุดหก ครับ การสื่อสารเก่งชัดเจน สิบห้าจุดหก มีผลงานเป็นรูปธรรม ไม่ว่างงานธุรกิจหรือว่างานบริหารประเทศ เก้าจุดสี่ เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดทันสมัยมีวิสัยทัศน์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขยันทุ่มเททำงาน หกจุดสอง เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ หกจุดหนึ่ง ครับ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ห้าจุดหนึ่ง ความซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ สี่จุดหก และอื่นๆ หกจุดสี่ และสิ่งที่น่าสนใจครับ เมื่อถามถึงความต้องการสารงานนโยบายใดมากที่สุดนะครับ ผู้สำรวจเนี่ยให้คำตอบว่าขึ้นเงินเดือนข้าราชการวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ย สี่จุดหนึ่ง ครับ ลดค่าไฟให้เหลือ สามจุดเก้าเก้า บาท เจ็ดจุดสอง รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย สิบสองจุดหนึ่ง ตรึงค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้ม สิบห้าจุดสอง ครับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ หกจุดหก แก้ปัญหาหนี้นอกระบบ หกจุดสี่ และสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วย เอส เอ็ม อี ห้าจุดสาม เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด สี่จุดหก ยาเสพติดนะครับ ผิดกฎหมาย สิบห้าจุดสี่ หวยเกษียณซื้อได้ได้เงินคืน เจ็ดจุดสอง ผลักดัน แลนด์บริดจ์ คาสิโน สี่จุดเจ็ด ครับ กระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง ห้าจุดสอง ขึ้นค่าแรง สี่ร้อย นำร่องภาคท่องเที่ยวก่อนทั่วประเทศสิ้นปี หกเปอร์เซ็นต์